สวัสดีค่ะ
เลยค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกล่องปิ๊บปิ๊บพายปิ๊บปิ๊บพาย
กล่องพิมรี่พายนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องพิมรี่พายอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ในครัวก็แสดงว่าเป็นของกินนะทุกคนเดี๋ยวไม่ได้จะแกะนะคะ
ผู้ผู้ผู้
ว่าวันนี้ไม่ได้สั่งอะไรมานะคะ ในครัวแบบนี้ก็ต้องเป็นของกินแน่นอนเลยนะ แกะเลย
บอกว่าเป็นของเล่นแน่นอน
ของเล่นอะไรล่ะ
ก็มีอ่ะ
อยู่ในครัวอันนี้ บับเบิ้ลลาเหมือนเดิม นะคะ นี่ไม่ได้สั่ง ซุปกระเพาะปลามานะคะ เป็นแบบนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะ ราคาหกสิบบาทค่ะทุกคน อ่าเนี่ยเราจะมาลอง ทานกันด้วยนะคะ ตราแม่พิมพ์นะคะทุกคนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะคะ
อะไรอ่ะ แกะดู
นี่ แกะดู
เฮ้ยเนี่ย
เป็นมะขามแช่อิ่มนะทุกคน น้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ
อืม
อ่ะ น้ำหนักสี่ร้อยกรัม
นึกว่าเป็นของเล่นนึกว่าเป็นของเล่นนึกว่าเป็นของ
ราคาแปดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะ
เล่น
<laughs> ไม่ได้ลงเล่น เดี๋ยวเราจะลงทานกันนะทุกคน นี่ เราแกะมะขามกันก่อนนะคะทุกคน น้องนึกว่าของเล่นนะทุกคน ไม่มีของเล่นนะ นี่เป็นแบบนี้ หอมเลย นี่นะคะ สีสันสวยงาม มี พริกเกลือมาด้วยนะคะ อือหือ กลิ่นแบบ กลิ่นแบบซีดมากทุกคน นี่ พริกเกลือปุ๊กปิ๊ก คือแบบ ยาวมาก คอแบบ ฝักยาวมาก อือหือ แซ่บอยู่นะ โอเค ดี ดีทุกคนดีมาก กินพริกเกลือ อือ ไม่เปรี้ยวมาก กำลังพอดีนะคะ มะขามแช่อิ่มนะ อือหือ ฝักยาวๆเลยนะ ได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าฝักนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดูอีกรอบ อร่อย ส่งฟรีนะทุกคน โอเค คือต่อไปเดี๋ยวเรา จะมาทำซุปกระเพาะปลากันนะคะ หยุดไม่อยู่แล้วเดี๋ยวพักก่อน พักมะขามก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูเจ้าซุปกระเพาะปลานะคะ วิธีการนะคะของเขานะคะ ก็คือวิธีที่หนึ่ง
ตั้งไฟคนทุกอย่างให้เข้ากันรอน้ำเดือดประมาณ ห้า นาทีนะคะ ส่วนวิธีที่สองก็คือนำเข้าไมโครเวฟค่ะ เปิดไฟแรง หก นาทีนะคะ
โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะคะ เรามาชิมดูว่า กระเพาะปลาเขาอร่อยไหมนะ ก็ดูก่อน นี่เป็นฝา นี่นะคะ เราก็จะให้ ซุปน้ำแดงเข้มข้นนะคะ แบบนี้อ่าซุปน้ำแดงเข้มข้นแล้วก็มีเส้นนะ จะแกะตัวนี้ดูนะคะ ว่า เป็นยังไงอ่ะตัวนี้จะเป็น แบบนี้นะทุกคน แบบนี้อ่ะปุ๊บ กระเพาะปลา มีเห็ดหอมด้วยอ่ะ อันนี้เทลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปเวฟนะ เวฟน่าจะง่ายกว่านะทุกคน ง่ายกว่าต้ม เอาใส่ใส่แล้วก็เข้าเวฟเลย นี่นะคะเส้น ลงไป น้ำ เดี๋ยวขออนุญาตชิม ก่อนเวฟ อืม เค็มๆนะตัวนี้นะ นี่ค่ะทุกคนกระเพาะปลาของเรานะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปเวฟนะ มีเห็ดหอมนะคะเส้นนะ
ขอกินหน่อย
อ่าเดี๋ยวแม่เวฟก่อนลูก ก็จะเป็นแบบนี้นะคะหน้าตานี่ เห็ดหอมเห็ดหอม นี่ชอบเห็ดหอม เส้นนะคะ น้ำไม่ได้ก็ใส่ตามที่เขาบอกนะคะสี่ร้อย มิลลิลิตร ก็จะได้แบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาชิม นะคะให้น้ำก็ยืดๆหอมนะทุกคน ร้อน ควันฟุ้งกระจายเลยอ่ะหนูเข้ามาด้วย หนูจะกินไหม ร้อนเหรอ
กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันร้อนมันร้อน <laughs> ทำไมผมมันแบบเนี้ยเดี๋ยวมันร้อนลูก แม่ดูไว้ก่อน เดี๋ยวแม่ชิมก่อน ชิมน้ำก่อนนะคะ
คิดว่ามันเผ็ดไหมใช่ไหม แม่มันเผ็ดไหมแม่ใส่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่หรอ
อืม อืม น้ำก็อร่อยดีนะ ยืดๆนะคะ น้ำก็จะ ยืดๆนะคะ ร้อนมากลูก
ไหนแล้วคุณช่วยชิมดิ
อ่ะจะชิมมาร้อนนะ จากแม่ แม่ยังลิ้นพองเลย พองเลย นั่นไง บอกเลยว่าร้อน ยังร้อนอยู่ค่ะ เป็นหอมเลย หอมทุกคน มีเนื้อปู เหมือนเห็ดหอมนะคะ ยังแข็งๆอยู่นะ ก็น้ำอะไรก็อร่อยดีนะคะ เดี๋ยวจะชิมตัว ตัวนี้นะคะ เป็นกระเพาะปลา อืม มันกึดแรกอ่ะ มันจะแบบออกขมๆอ่ะ รวมๆก็อร่อยดีนะคะ ซื้อมาทานได้หกสิบบาททุกคน อืม น้ำเขาเข้มเลยนะ อืม ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้สองนำ channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย